เกียรติบ้านสามนะครับมีเด่นนายสิทธิ์อสมหวังนะครับนี่เจอเพชรอุทัยสอสองสิงห์ แล้วก็มีเพชรนารีวอเพชรชนจัดเจอว่านไฟพี่ใหญ่เสนา นี่คู่เอกถาวรแดงสิทธิ์สันติชัยกับโปเกมอนสิทธินายกอนงนะครับน้องแชมป์โรงเรียนเบญจลักษ์วิทยาเจอน้องอาร์มสิทธิ์ผู้ใหญ่แมนมาลัยทองศิษย์สุริยาเจอแจ็คสยามสอ จารุวรรณครับเจ็ดมิถุนาอบตหนองงูเหลือมนะครับเบญจลักษ์ศรีสะเกษครับ
เรามาดูมวยไทยนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์คู่ที่สองครับ ระหว่างไทเกอร์ครับกับเพชรศิลาครับ โดยให้การสนับสนุนโดยท่านนายกสมนึกสังขาวครับ
ดูครับมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เรื่องของกฎเรื่องของกติกาคล้ายๆกับวันลุมพินีครับคือภายในสามยกนี่ไม่คุยครับ ท่านนายกสมนึกบอกว่าห้ามคุยครับ ห้ามจ้องตาครับ เพราะว่าเขามี รางวัลยกละห้าร้อยครับ แต่จะจะน็อกยกหนึ่งน็อกยกสองหรือว่าชกกันครบสามยก ได้หมดครับยกละห้าร้อยครับ เรื่องรางวัลค่าตัวครับมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ เอาดูครับ ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้สามยกครับ วันนี้ทาง เสี่ยยะปาสดครับไม่พลาดอยู่แล้วครับ ทีมงาน กิษณพลแท็กซี่ครับนานๆออกศึกครับ น้องชายของท่านนายกช้างนะครับ มุมแดงนี่มีครูสมบัติสมบัติมวยไทยครับ มาติวเข้มครับทีมงานปอ บุยาวนะครับนี่ซ้อมอยู่เทศบาลจานแสนชัยนี่ครับ ส่วนน้ำมันนี่ซ้อมอยู่ปอวังหินครับ ท่าน พระอาจารย์หลวงพี่สมคิดนะครับให้การสนับสนุน ยอดเทรนเนอร์ครับทีมงานปอวังหินครับครูจุ๋ย ยกสองครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายก สมนึกสังขาวนะครับ ส่งเสริมแล้วก็ให้การสนับสนุนมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ นี่ทราบข่าวว่าบุญบั้งไฟครับวันที่ห้าวันที่หกนะครับที่ฐานจุดบั้งไฟเทศบาลจานแสนชัยนะครับ ติดลำน้ำห้วยทับทันนะครับ อากาศปลอดโปร่งนะครับ ยกสองครับ ดูครับยกสองครับ มาดูครับยกสองครับ คู่ต่อไปครับมุมแดงครับด่วนเลยครับ ขวัญเพชรขวัญเพชร
ขวัญเพชรมาถอนเงินด้วยนะครับทางด้านเพชรนี่มีอยู่แค่ สามพันห้าร้อย ครับ ใครถือทางขวัญเพชร มิ่งพระเครื่องนะครับรับ เงินถอนด้วยนะครับ อ่า ทำซ้ายขวาครับเจ้าไทเกอร์ครับตามด้วยหมัดครับ แข้งนี้จับใน โอ้โอ้ยแข้งนี้ไม่ถึงครับ แข้งนี้ก็ปืดครับ ใกล้ๆครับนักมวย ด้านเพชรศิลาพยายามเดินเข้าหาแล้วครับ โอ้ย ไทเกอร์ก็ หมัดซ้ายขวาโอ้ยแข้งซ้ายครับ โอ้
โอ้โหครับมาซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ครับ โอ้ใส่กันไม่ยั้งเลยครับ ดูครับอยู่ที่พละกำลังนะครับแบบนี้ครับ แดงนี่ทางด้านของ ไทเกอร์ครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรศิลาครับหมดยกที่สองครับ แจ้งข่าวจากเทศบาลจานแสนชัยครับขอบคุณ นายสนามครับนี่แพทย์มนัสเอี่ยมคำนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลจานแสนชัยปีนี้จัดยิ่งใหญ่ กว่าทุกๆปีนะครับ งานจะเริ่มวันที่สี่นะครับ วันที่สี่นี้ก็จะมีขบวนแห่ จากชุมชนในเขตเทศบาลจานแสนชัยทั้ง ครบทุกหมู่นะครับ มีการมีขบวนแห่นะครับมีการฟ้อนรำ ประเพณีแบบโบราณครับ ฟ้อนกองตุ้มนะครับ วันที่ห้าวันที่หกนี่ไปเจอกันที่ฐานจุดบั้งไฟเทศบาลจานแสนชัยครับติดกับลำน้ำห้วยทับทันนะครับ ที่ในท่านนายกสมนึกสังขาวจัดยิ่งใหญ่ครับ สี่ดีวันแห่ครับวันที่ห้าวันที่หกจุดครับ ยกสุดท้ายครับ หนึ่งหมื่นครับมุมแดงนี่ทางด้านของไทเกอร์น้ำเงินเพชรศิลาครับเชิญอาจารย์ใหญ่ครับ
โอ้ ผลนักแข้งเลยครับลูกนี้ไทเกอร์เพชรศิลาพยายามโต้ตอบครับ โอ้ เพชรศิลาเดินเข้าหาครับไทเกอร์ โอ้ยสงครามหมัดซ้ายขวาครับ โอ้ยแข้งดีของไทเกอร์ครับ โอ้ยโอ้ แหมครับ พลิก ฟันศอก โอ้ เอาละครับเอาละครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครสาวหมัดนะครับ คนละแข้งครับ โอ้เจ้าไทเกอร์แหม เอาละครับเอาละครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับหนึ่งหมื่นบาทครับ โอ้ มีจิกมีแถมครับของทางด้านเพชรศิลา เจ้าไทเกอร์เดินเข้าหาออกแข้งไปทีนึง โอ้ยหมัด อ่า หมด ยกสามครับ
ยกสุดท้ายครับมาวันนี้ทางพี่แว่นบางหินไม่ต้องเดินสายไกลเลยครับ เอาลุ้นระทึกเลยครับ โอ้สองรุมสองรุมครับ ทางด้านของ มุมน้ำเงินนะครับเพชรศิลาฟ้าลิขิตมวยไทยครับ